กลับมาแล้วครับกับโลกละบาท
วันละพันนะครับผมเข้าเดือนกุมภาแล้วนะครับผมพาไปดูได้นะครับ
โอเคไปเลยไปเลยเลือกเลยอ่ะ
1ครับ
เบอร์ 1นะฮะอ่ะ
ฝากดาวินชีด้วยครับเบอร์2ครับ
เบอร์ 2ฮะอ่ะ
พีระมิดสักที่เบอร์3ครับ
เบอร์ 3อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่พนมรุ้งเหรอเบอร์6ครับ
เบอร์ 6
ไม่ ไอ้เฮียฝากเดอะลิฟครับเบอร์5ครับ อ๋อประตูล้านนาครับ
ยังไม่ใช่ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
เบอร์ 4ครับ
เบอร์ 4อ่ะ
กำแพงล้านนา
เขียนหลาขนาดนั้น
เชียงใหม่เบอร์7อะไรวะ
เขียนหลาขนาดนั้น
เชียงใหม่เบอร์8ครับ
เบอร์ 8
กูไม่รู้เรียกไม่ถูกอ่ะ
นี่ไงประตู
โอ้โหไม่คำตอบคือโง่แล้ว
ประตูท่าแพ
ท่าแพ้ไอ้เคนเลย
อ๋อ กูอ่านผิด